หลายต่อหลายคนที่มาหาอาจารย์นะปรากฏว่า มาบอกกล่าวอาจารย์ว่าทำไมชีวิตถึงไปไม่สุด ชีวิตถึงมีอุปสรรคแบบไม่มีเหตุผลหลายต่อหลายครั้งเลยทำไมดูเหมือนกับโชคร้ายมันเข้ามาไม่หยุดเข้ามาต่อเนื่องเคยได้ยินแค่ว่าดวงคนเรา มันจะมีขึ้นขึ้นลงลง ดังนั้นเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะมีขึ้นแล้วก็ลงได้แต่คนบางคนไม่อย่างนั้น คนบางคนบอกทำไมอาจารย์ดวงมันลงลงลงแล้วก็ตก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 มันมีแค่ว่า จะแย่มากกับแย่น้อยไม่มีดีเลย เราก็ลองมาดูว่าอ๋อไหนดูซิว่า สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเราเจอกับอะไรบ้างแล้วแต่ละคนพบว่าเลข ที่อยู่แวดล้อมใกล้ตัวเป็นเลขเสียหายเยอะมาก เริ่มจากนะเลข3ตัวหลังของบัตรประชาชนนะบัตรประชาชนมีทั้งหมด13หลักใช่ไหม10หลักแรกจะเป็นเลขทางทะเบียนราษฎร์ส่วน3หลักหลังนะจะเป็นเลขที่เป็นเลขประจำตัวของเรานั่นน่ะเป็นตัวกำหนดวาสนาชีวิต2คือบ้านเลขที่เลขห้องเลขอะไรก็แล้วแต่ที่เรา อยู่อาศัยหรือแม้แต่เลขที่ทำงานที่เราใช้ชีวิตอยู่มีอิทธิพลต่อดวงเรา 3ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือเลขเบอร์โทรศัพท์หลายต่อหลายคนน่ะเลขเบอร์โทรศัพท์ไม่รู้ตัวว่าเลขที่ว่าเรียงมาสวยเหลือเกินเนี่ยปรากฏว่ามันมีเลขเสียอยู่ข้างในบางทีมันสวยแค่บางส่วนบางทีมันเรียงสวยอย่างเดียวแต่ความหมายไม่ดีดังนั้นเราไม่รู้เรารู้แค่ว่ามันสวยมันดี เราใช้ไปแต่เราไม่รู้ความหมายแท้จริงปรากฏเป็นเลขอาถรรพ์ที่มีพลังฉุดดึงความรักความสัมพันธ์การเงินการทองแล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่เปลี่ยนเรายังใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นเนี่ยถึงแม้ดวงจะดีนะมันก็ดีไม่สุด แล้วจังหวะดวงที่เสียเงินหรือว่าดวงเสียความรักมันก็เสียสุดๆเลยเพราะว่าเลขมันมีอาถรรพ์ฉุดดึงอยู่แล้วนั้นวิธีการที่เราจะรู้ว่าหนึ่งเราอยากจะตรวจสอบเลขอาจารย์ดูให้ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแก้ไขไปเลย รู้แล้วแหละว่าปัญหามันมีแน่นอน เลขบางเลขเราแก้ไม่ได้ใช่เลขบัตรประชาชนเลขบ้านแก้ได้แต่ว่าลำบากมากนอกจากย้ายบ้าน เลขซิมมือถืออาจจะเปลี่ยนก็ได้แต่ว่าถ้าเราหลายต่อหลายคนเลยเหมือนกับว่าใช้เบอร์มือถือเบอร์นี้ ถ้าเกิดเปลี่ยนมันจะทำให้วุ่นวายมากก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่พูดมาคือใช้ลักษณะของ สร้อยข้อมือแก้อาถรรพ์แบบนี้นะสร้อยมือแก้อาถรรพ์เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ สามารถที่จะใส่ได้ทุกคนปรับได้ทุกไซส์วิธีการคือจารย์ปลุกเสกให้ล้างอาถรรพ์พลังของเลขที่ไม่ดีล้างรวมถึงล้างอาถรรพ์สถานที่ที่เราอยู่สถานที่ที่เราไปแล้วมีอาถรรพ์ที่ไม่ดีอยู่เราเอาผูกไว้ในข้อมือแบบนี้นะ คือปรับไซส์ได้ทุกขนาดทุกคนใส่ได้หมดแล้วเราก็จะรอดพ้นจากอาถรรพ์ของเลขที่ไม่ดีได้ดังนั้นใครที่อยากจะจับจองครอบครองนะ ให้แจ้งหรือว่า ต้องการล้างอาถรรพ์เกี่ยวกับเลขของบัตรประชาชนมือถือหรือบ้านหรือไม่รู้ละอาถรรพ์เกี่ยวกับสถานที่หรือตัวเราที่ดวงไม่ดีทั้งหมดนะให้ใช้สร้อยแก้อาถรรพ์เส้นนี้ใส่ไว้ทุกคน